ยูริเกลเลอร์นะครับหนุ่มยิวผู้อ้างว่ามีพลังจิตคนดังยุค เก้าสิบ ทนทานต่อการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับเรามักสนใจเรื่องพลังจิตอำนาจจิตและการถอดจิตรวมทั้งอำนาจการรับรู้พิเศษอื่นๆเช่นการมีหูทิพตาทิพการพยากรณ์และก็การล่วงรู้อนาคตข้างหน้ามาช้านานชายผู้หนึ่งนะครับชื่อว่ายูริเกลเลอร์มีอำนาจเช่นนั้นเกือบทั้งหมดนายยูรินะครับเป็นชาวยิวปัจจุบันถือสัญชาติอังกฤษมีอาชีพเป็นวิศวกรไฟฟ้าอาศัยอยู่กับภรรยาและก็ลูกชายหญิงอีกสองคนมีที่พักเป็นคฤหาสน์ใหญ่ใกล้กับแม่น้ำเทมส์ชานกรุงลอนดอนเกิดที่เทลอาวีฟเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และเมื่อสืบสวนนะครับสายตระกูลย้อนกลับไปกลับพบว่าเขาเป็นญาติใกล้ชิดนะครับกับซิกมันด์ฟรอยด์นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ชาวออสเตรียผู้คิดค้นทฤษฎีจิตวิเคราะห์ยูริเกลเลอร์นะครับมีอำนาจจิตหรือว่าพลังจิตสามชนิดด้วยกันและก็แสดงอำนาจนั้นในโอกาสต่างๆช่วงวัยหนุ่มและก็วัยกลางคนในช่วงปลายชีวิตสูงวัยการแสดงอำนาจจิตแบบเดิมๆก็เหลือน้อยลงไป ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับเขาได้เขียนหนังสือเชิงฝึกอำนาจจิตขึ้นนะครับเล่มหนึ่งชื่อว่ายูริเกลเลอร์ My Power Book และเคยมีคอลัมน์เล็กๆนะครับเล่าสาระเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับอำนาจจิตและก็อื่นๆในนิตยสารสตรีที่ชื่อว่า News Idea ในออสเตรเลียอยู่พักหนึ่งยูริเกลเลอร์นะครับน่าจะมีอำนาจจิตสามชนิดด้วยกันดังนี้นะครับหนึ่งก็คืออำนาจจิตเหนือวัตถุที่เรียกกันว่า Psychokinesis พี เค คือสามารถใช้พลังจิตงอโลหะเช่นช้อนส้อมและก็มีดในถาดอาหารได้คือสามารถใช้อำนาจจิตโค้งงอโลหะเล็กๆเช่นเข็มหมุดแล้วก็ป้ายชื่อบนอกแอร์โฮสเตสรวมไปถึงโลหะใหญ่ๆอย่างเข็มนาฬิกาหอบิ๊กเบนในประเทศอังกฤษซึ่งเขาประสบความสำเร็จในทีวีโชว์ช่องต่างๆเริ่มต้นนะครับก็ในเทลอาวีฟอิสราเอลก่อนนะครับแล้วก็รู้จักกันต่อมาอย่างกว้างขวางก่อนจะขยับข้ามไปโชว์ในทีวีหลายช่องของอเมริการวมทั้งสถาบันการศึกษาวิทยาศาสตร์และก็ปรจิตวิทยาซึ่งก็ได้รับความสำเร็จอย่างมากด้วยมีผู้ติดตามศึกษาอย่างสงสัยแต่แรกว่าเป็นการแสดงมายากลแต่ยูริเกลเลอร์ก็ไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือใดๆประกอบการแสดงแบบมายากลทั่วไปเลยเขามีเพียงนะครับมือเปล่าอันชวนท้าทายการทดสอบอย่างยิ่งและยูริเกลเลอร์ก็ทนทานต่อกระแสการทดสอบเหล่านั้นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ จากสหรัฐอเมริกาก็กลับมาแสดงทีวีโชว์ในยุโรปแทบทุกประเทศ ที่น่าสนใจนะครับก็ชวนให้พิศวงกว่าใครก็คือการแสดงโชว์ในนอร์เวย์ ในห้วงสามชั่วโมงที่เขาแสดงอยู่นั้นทุกเมืองในนอร์เวย์คล้ายกับเป็นเมืองร้าง ผู้คนต่างเฝ้าดูทีวีอยู่ในบ้าน ถนนทุกสายจึงว่างเปล่า ส่วนในเยอรมนีและก็รัสเซียมีลักษณะคล้ายๆกันกับในนอร์เวย์ ที่ประหลาดเป็นพิเศษก็คือบรรดาข้าวของที่เป็นโลหะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับหน้าจอทีวี เช่นนาฬิกาตั้งโต๊ะและเครื่องประดับโลหะต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงเพชรพลอยโค้งงอตามการแสดงในทีวีไปด้วยอย่างไม่น่าเชื่อ จนในเวลาต่อมาโฆษกต้องบอกให้ผู้ชมเก็บวางมัดรวมข้าวของที่เป็นโลหะไว้ในกล่องไกลออกไปจากหน้าจอทีวี กระนั้นก็ตามนะครับยูริเกลเลอร์เกือบตกม้าตายที่ออสเตรียในทีวีโชว์เมืองเวียนนา พลังจิตของยูริเกลเลอร์เกิดไม่ทำงานเอาดื้อๆ เขาต้องเดินออกจากห้องส่งไปอย่างปวดร้าว และผู้จัดรายการก็เสียหน้ามาก แต่ก็เป็นเพียงแค่ชั่วครู่เดียวเท่านั้น พลังจิตของเขาคืนมาได้ในไม่ช้า ซึ่งยูริเกลเลอร์ตั้งข้อสังเกตว่า พลังจากดวงดาวอะไรสักดวงรบกวนพลังจิตของเขา แต่ก็เป็นเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น พลังจิต พี เค ของเขาเริ่มมีมาตั้งแต่อายุสามขวบ ต่อเมื่ออายุเจ็ดขวบก็แก่กล้าขึ้น โดยขณะนั่งรอแม่กลับจากบ่อนการพนัน เขาเฝ้ามองเวลาจากนาฬิกาจนพบว่าเข็มนาฬิกาหยุดลง หรือว่าเดินย้อนกลับไปกลับมาอยู่เนืองๆ และก็รู้ได้ว่าวันนี้แม่เล่นพนันได้หรือเสีย เพราะว่ามองทะลุผ่านกระเป๋าถือของแม่ได้อย่างชัดเจน ต่อมาแม่สอนให้เล่นไพ่ ยูริก็สามารถเห็นหมายเลขไพ่ทุกใบที่แม่ถือได้สบายๆ ความสามารถในการเห็นพิเศษเช่นนี้ เรามักเรียกกันว่ามีตาทิพย์ อันเป็นความสามารถในการรับรู้ชนิดพิเศษที่เรียกกันว่า อี เอส พี ซึ่งมีหลายอย่างนอกจากตาทิพย์แล้วก็มีหูทิพย์ และก็รู้การอนาคตข้างหน้าด้วย ว่ากันว่าอำนาจเหล่านี้เป็นสมาธิขั้นพิเศษฌานที่พระนักปฏิบัติมักมีเสมอ อำนาจหรือว่าอำนาจ พี เค ที่ยูริเกลเลอร์มีนี้ ศาสตราจารย์จอห์นเทเลอร์นะครับของมหาวิทยาลัยลอนดอนก็สรุปว่าเป็นอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งสามารถส่งผ่านไปกับคลื่นทีวี ส่งผ่านไปกับผู้ร่วมแสดง เป็นการเสริมพลังอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้าไปในตัว โดยบางคนที่อยู่ใกล้กับยูริเกลเลอร์ มีพลังแม่เหล็กไฟฟ้าตามไปด้วย เช่นเด็กชายเล็กๆวัยเจ็ดขวบผู้หนึ่งที่ชื่อว่ามาร์คเซลลี่ สามารถใช้พลังจิตงอช้อนและก็ส้อมได้เหมือนกัน ยูริเกลเลอร์เองก็ถนัดมากเรื่องงอสัพพโลหะต่างๆ เขาใช้พลังจิตงอวัสดุที่เป็นโลหะทั้งหลาย แล้วก็นำไปติดไว้บนรถคาดิแลกของเขาทั้งคัน เพื่อเป็นการวิงวอนให้เกิดสันติภาพขึ้นในอิสราเอลอียิปต์และก็โลกอาหรับ เขาเคยใช้พลังจิตช่วยกางเขนกล้องถ่ายรูปบนดาวเทียมดวงใดดวงหนึ่งของโครงการอพอลโล ให้เป็นปกติได้ ความสามารถทางจิตอีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างที่สามเรียกกันว่าความสามารถทางโทรจิต คล้ายเป็นความสามารถในการรู้ใจคนอื่น เช่น เขาเขียนคำทำนายเชิงพยากรณ์ต่างๆในนิตยสาร New Idea เป็นต้น ความสามารถพิเศษของยูริเกลเลอร์ยังมีอีกหลายอย่างที่เรียกรวมเป็นปรากฏการณ์ยูริเกลเลอร์ เช่น ปรากฏการณ์เรื่องผีและก็วิญญาณต่างๆ เรื่องเสียงแปลกๆจากหลุมฝังศพ เรื่องของคนทรงและก็อิทธิพลจากดวงดาว เรื่องดาวซิงนะครับ หรือว่าจิตเหนือกาย และก็การถอดจิตเป็นต้น และต่อไปนี้เป็นการทำนายมนุษย์ที่เกิดภายใต้ดวงดาวบางดวงอันสัมพันธ์นะครับ กับการหาเงินทองและก็บุคลิกภาพของผู้นั้น เช่น ราศีเมษเป็นผู้ใช้เงินเปลือง มักเป็นหนี้ถึงแม้ว่าบางคนจะขี้เหนียวก็ตาม ราศีพฤษภเป็นผู้จัดการเรื่องเงินทองดีเยี่ยม เก็บออมดี และก็ยากจะเป็นหนี้ใคร ราศีเมถุนนะครับ มักเป็นคนใช้จ่ายอะไรง่ายๆ สบายๆ หุนหันพลันแล่นด้วยบัตรเครดิต ราศีกรกฎ เกลียดการกู้ยืมหนี้ยืมสิน และก็เป็นหนี้ใครๆ มักเป็นผู้จัดการดีลงทุนดีได้กำไรงาม กับประสบความสำเร็จ ราศีสิงห์มักจ่ายเร็วตามใจตนไม่ชอบประหยัด ราศีกันเป็นคนระมัดระวังเรื่องเงินทองมากเก็บเงินเก่ง ราศีตุลก็รักศิลปะและก็ความหรูหรา ถึงจะเคร่งครัดการใช้เงินแต่ก็จับจ่ายง่ายเมื่อต้องการความชุ่มชื่นใจ ราศีพิจิกนะครับเป็นผู้ถือเงิน คืออำนาจ ถึงจะได้ไม่มากแต่ก็ถือว่าเงินให้ความสำเร็จ ราศีธนูพวกเขาไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะหยุดจ่ายขยันและก็รักการจ่ายมาก ราศีมังกรเป็นพวกหัวดื้อประหยัดอดออมเก่งแล้วก็ใช้จ่ายอย่างฉลาด ราศีกุมนะครับพวกเขาไม่ใช่นักสะสมแต่เก่งการอดออมไว้ใช้จ่าย ราศีมีนชอบจ่ายโดยเฉพาะซื้อหาความฟุ่มเฟือย ยูริเกลเลอร์เขียนเรื่องนี้ไว้นะครับในนิตยสาร New Idea เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และก็ตบท้ายด้วยว่าอย่าประหลาดใจผมน่ะราศีธนู